นี่รถพี่อยู่ข้างหน้าไหนเดี๋ยวไปปล้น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  ไปเว้ยแก๊งเราเว้ย จะใหญ่ใน public ไอ้ ชิบหายสงสารน้องหนิม
น้องหนิม เอาไปปลูกสะระแหน่เถอะพี่
โอ้โหเจ็ด
มาแล้วมาแล้วมันเคลื่อนตัวแล้วพี่
ไปเว้ย ไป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 อยู่ทางไหนวะ กูยังไม่ได้เซ็ตใครเป็นใครเลยแป๊บนึง
กลางกลาง สองกิโลเองพี่
ฮะ
มาขายของเราดีกว่ามั้ง
ปนแป๊บนึง อยากลองปล้นคนเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
ได้เวลาเล็ก
หรือให้ปล้นพี่อเล็กอ่ะ
เออได้นะ
ได้ได้ได้ตามสบาย
<laughs>
มาร์คหลบไปว่ะรถช้า
เฮ้ย ไอไอเดียเดียไปกับตันรถไป
โอ้เอ้ ย
สุดยอดกับตันกู ไปเว้ย
พี่ คนเรามันต้องเปิดตัวแรงๆไว้ก่อน
โอ้โหปอตัวแรงไปกับตันกู
ไปไปไปพี่ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าหน่อยเว้ย
โอเค
เออเออโอเคไปไปไปปีดเลยปีดเลยติดแล้วติดแล้วปีดเลยปีดเลย
ติดติดหมดยังติดหมดยัง
ไปเว้ย
หมอบอื้อหือคนกึ่งซะ
อืมโอ้แรงโอ้กูแรงกันเนี่ย
เฮีย เอาดิพี่รถผมมันจริงว่ะ
เชดกูก็ขนาดขนาดเนี่ยขนาดข้างมาแล้วอ่ะเช็ดเปียดเฮ้ยใจเย็นไปเราจะไปปล้นเขานะเว้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ไปทางไหนวะพี่
พี่จะมารู้ไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่
ทางอ่ะ
U-turn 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 U-turn
เออเออเดินเดินเดิน U-turn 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 เฮ้ย ไอ้ โอ้
ไปไหนอะ
เอาผิดทางว่ะ
เนี่ย
ทางนี้
โอ้ ไอ้บ้าไอ้กัปตันรถไอ้บ้าไอ้
ไปพี่เดีย
โอเคเดี๋ยวมา
พุ่งพี่พุ่งพุ่งเอ้า
พุ่งได้ป่ะเนี่ยโอ้เดี๋ยวไม่ทันเฮ้ยเร็วๆเว้ยเร็วเว้ย supply ไม่คอยใครว่ะ
ไปแล
ไป้ไปได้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 พุ่งยาวเลยพุ่งยาว
ว
หมอบเช็ดเปียดเช็ดเปียดเช็ดฮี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 เฮียด
เยอะไปแล้วพี่เยอะไปแล้ว
อ๋อเยอะไปอ่ะ อย่าตีอ่าโอเคไว้เราจะไปปล้นทั้งทีว่ะ จริงๆขาดมนุษย์ตดไปก็ไม่มีปัญหาล่ะ
แต่
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
มีพลังตกนะจริง
โอ
เฟลหมด้อ่ะ
รถสะพายจบแล้วว่ะ
ไปจบแล้วว่ะพี่
โอ้ขาดมนุษย์ตดไป
เรา
โอ้
ว่ะ
เตรียมตัวกันนานไปว่ะ
กากดากเอ้ย
เออไอ้ต้น ชิบหายกว่าจะเซ็ตกับตรงกับตันอะไร
มัวแต่ตั้งลำนั่นแหละไม่ได้ไปสักที
ชิบหายอ่า
ไปก็หลงผิดทางกู
อ่า ไปตามไปแล้วกัน
กว่าจะเซ็ตเสร็จพี่มันถึงบ้านแล้วน่ะ
ถึงบ้าอะไรมันนั่งใช้เงินหมดแล้ว
ไปทางไหนแล้วพี่อเล็กเออ
เออในโอ้
ปีก
แป๊บว่ะ
อ่าตัวแรกแล้วเนี่ยี
ป กปีก
เช
นะรถน่ากินป่ะ
ด สีเหมือนสลิมเลยว่ะสุดยอด เชดรถแม่ง
อ่ามาตอนนี้
เชดรถแม่งคงแบบมาเพื่อทางตรงจริงๆอ่ะ เชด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 
เอ๊ะ
เชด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 โอ้โหแรงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยหลบโอ้ยโอ้ยตายเลย
โอ้
โอ้โหอ่อนแอ
กากจังวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ตายเลยอะดูดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ยหนิมกูเป็นไรวะเนี่ย โอ้ยรอก่อนไปแล้วโอ้โหรถอเล็กแม่งโคตรแรงเลยอะ
เฮ้ยมีไพ่บอมด้วย
มีหมดทุกอย่างแหละเอาเอา เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเล็ก เอ้ยทำไมพี่มองไม่เห็นสองคนนี้วะทำไมทุกอย่างมันลอยวะอเล็ก
อืมเหมือนเวทมนต์พี่มันเวทมนต์
เอามึงมาดู
แฮร์รี่พอตเตอร์มาเสกให้เลยเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ยจริงเนี่ยเอา เออเอาดิเอากลับมาดิทำได้ดีทำได้ดี
สุดยอดเย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
้
กล่องมันยกเองอะเออ
กล่องทำงานเองได้ว่ะ
เขย่าเองด้วยนะ โอ้ยบ้าเอ้ย ไปเว้ย
เฮ้ยรถหาย
โอ้ย ไอเดียเรียกรถอะเดีย อ่ะเอ้ยสอนพี่ก็ได้อ่ะ
ไม่มี
ต้องเต้นแล้ววะไอ้รอ
เอออยู่ห่างๆอยู่ห่างๆพี่มาเรียกว่าอยู่เป็นแล้วเฮ้ย
หาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่สติ๊กกี้บอมแล้วครับดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยรถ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 
อ้าว
เฮ้ยไม่ตายแต่รถระเบิด โอ
ทำไมทำพันนี้วะ
้ สั่งรถมาใหม่อีกโอ้ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด โอ้โหอเล็กขับรถเลยโอ้เอ้ยขับดีๆเว้ยอย่าชน
สิบล้อว่ะพี่สิบล้อว่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยอเล็กเป็นคนหามาเราต้องตอบแทนจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวที่อะไรเลยนะกู
ขายสี่แสนแล้วได้แค่สามหมื่นว่ะพี่ไม่คุ้มว่ะ
เออเราได้แค่สามหมื่นแต่บางครั้งเราก็สามารถนี่ไงเดี๋ยวอเล็กเขาเปิดให้ให้เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยทำไมมันวาร์ปวะ
รถพี่เบียร์แม่งวาร์ปว่ะ
เออทำไมร้อยเดียว
ทำไมทำไมวะวะ
เออร้อยเดียววาร์ปไปวาร์ปมาวะกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปก่อนแล้วอันตราย
รถพี่เบียร์วาร์ปว่ะ อันตรายว่ะ
ไม่วะ อืม
เมื่อกี้กูโอ๊ยไอเดียโอ้กูบอกแล้วไงมันอันตราย
เอ้า
ไปให้เกียรติน้องหนิมเหมือนว่าถ้าจะแซงก็ก้มหัวนิดนึง
กลมแล้วพี่กลมแล้ว
อ่านี่ไหนอ่าดีมากแซงก้มหัวหน่อยมันเป็นพิธีไหม
อ๋อขับธรรมดาไม่ได้อะ
ไม่ได้ ไป
พี่ขอขอขอแซงหน่อยครับขอแซงหน่อยครับกลมแล้วพี่ขอแซงหน่อยครับ
อ่าได้ได้ได้ไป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 โอ้ยชนกูอีกชิบหายเดี๋ยวสนิมหลุด
ขอเต้นด้วยคนเอ้ยรอด้วยเต้นด้วยคน
เช็ดเป็ด
ปั่นจักรยานนะพี่ปั่นจักรยาน
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ ว่ารอด้วยเต้นด้วยคน
ไอ้ หัว หัวกระแทกต้นไม้เลยเจ็บเป็ด
<laughs>
โอ้
เต้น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 ด้วยคน
เย้ เย้
เย่เย่หนุกจังเลย
เย้ โอ้ย
โอ้
โอ้ยเลือดโอ้
เมาหมัด
เออโอ้กวาดกวาดเอ้ยโอ้ย
โอ้
ไอ้กูลุกกวาดโอ้ย
ตุ่ม
เย็ดเย็ดเย็ดเวสป้าตามมาทันปะวะ
คู่ดูด้วยว่ะตีคู่ว่ะ
เช
แรงเว็ป้าแรงว่ะ
ด รถไฟฟ้าแม่งธรรมดานะ
เจ๊เจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
epic เฮ้ยเฮ้ย epic
อีปีอี
ใครล่วงอ่ะ
ร้อย
เฮ้ย epic ว่ะ epic ว่ะ โอ
ดูดูแต่จอพี่บาสไงไม่
้
epic เลยผมลวงเองว่ะ
โอ้ไปว้ายอย่าเบรกเอ้ยเบรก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 ก่อนเดี๋ยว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 ชนชนชน
เบรกเบรก ไอ้เย็ดเย็ด
เย็ดเบรกเย็ดหมอบแล้วหมอบอีกกูอ่ะโอ้ยหมอบ หมอบหมอบหมอบ โอ้ยอย่าอย่าเนี่ย
เดือนแปด เอออย่าจะจัดอย่าอย่า
โอ้ย
ตู้
ไอ้เจี๊ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
รถมันอยู่ดีมันขยับเลนมาได้ยังไงวะ
จำไว้นะตรงนี้นะ
เออ
ทางขึ้นเรา
อ่าโอเค
ไปไปตั้งลำก่อนไป
ไปไปตั้งหลักตั้งหลัก
แรงๆอ่ะเอาแบบแรงๆที่สุดอ่ะชน
โอ้
<laughs> ยังไม่ทันไปไหน
<laughs>
ไม่ไปไหนเลย
เลย ว้
ลาก
ไอ้หลอด
า
ลายมันมาว่ะพี่
เอ้ยทำไมทำกับข้างหน้าอย่างนี้วะ
ไอ้บ้าไอ้เหี้ยเอาหารถตัวเองไม่เจอมึนๆอ่าโอเค
เบียด โอเคพี่โอเค เอาว่ะ
อย่าชนกันนะตอนขึ้นอ่ะถอยหลังไปหน่อยก็ได้
อ่า อ่าอ่า
อยู่คนละแถวอ่ะ
อ่า
โหแล้วพี่บาสโคตรช้าเลย
อยู่ไหน เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกอย่าชน
ไม่เอาว่ะ
อ๋ออ๋อเห็นได้เห็น
ผมต้องไม่พลาดว่ะ
ไป epic epic อ่ะ
ได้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  เย้
เรียบร้อย
อ่อนแอว่ะพี่
ไอ้เหี้ยรถระเบิดหมดเลย
อ่อนแอว่ะ
อีปีก
รถระเบิดหมดเลยชิบหาย
โอ้ epic ว่ะระเบิดตูมเลย
พี่
ไอ้เหี้ยรถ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 ที่บังเราระเบิดหมดเลย
โอ้
โอ
โอ้แล้วแรงระเบิดทำผมไม่ไม่มีแรงพุ่งอ่ะ
้ รถไอ้หล่อว่ะ รถทุกคันของพี่ว่ะมันมีชื่อว่ะ
ใช่พี่
ไอ้หล่อ
แล้วรถไฟฟ้าชื่อพี่อะไรอ่ะพี่ชื่ออะไรอ่ะใช่ใช่ พี่รถพี่ชื่ออะไรอ่ะ
กูชื่อน้าหมู
รถรถไฟฟ้าพี่อ่ะ
อ่ะรถไฟปะโอ้โห
หงาย
เงือบ
เฮ้ย
เออ
ได้อะพี่ได้ว่ะ เอาดอกกุหลาบมาให้อุ้ย
ใช้ได้วะ อุ้ย
ทำอะไรทำอะไร
อ๋อยอมยอมยอมมันยอม
เอ้ยยอมว่ะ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 
เข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้เว้ย
ยอมว่ะ ดูดูดู
อ่าตั้งลำใหม่
เอาเอามามาจัดเต็มมา
ไป ซิ่งซิ่งซิ่งเฮ้ยจะเบียดกันเลย
ซิ่งไว้ซิ่งเอ้ยอย่าเบียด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 กัน
เออจะเบียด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 
อยู่คนละแถวได้ถอยลงไปหน่อยนึงอ่ะ
เออ ได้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 ยังไงเนี่ยไม่เบียดเดี๋ยวไม่ได้เบียดเนี่ย
อ่า epic epic มาแล้ว
เอาเลยเตรียมตัวไว้ ย
เอาอ่ะเอาได้นี่ได้นี่ได้ได้ได้
ย่าโย
าวู้ จะเบียดไอ้
โอ้ติดเสาไฟพี่เออเรียบ้ร้อยเรียบร้อย
เย
เอ้ย epic ว่ะเอ้ยกู
เออ
epic ว่ะ เฉียดเฉียด